สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง Tanum Channel นะครับผมวันนี้นะครับ วันหยุดนะครับเดี๋ยวจะพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปวัดกันแล้วกันนะครับวันนี้น่าจะ ไปอยู่สัก 2-3 วัดนะครับผมถ้ามีเวลาพอนะ นะครับ สิ่งแรกที่จะไปก็คือเต่างอยแล้วกันนะเพราะว่ามันอยู่แถวๆบ้านนะครับผม เดี๋ยวผมกำลังเดินทางนะครับจะไปไหว้เต่างอยแล้วก็จะเป็นวัดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ เต่างอยแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเลยครับว่าช่วงนี้นะครับบรรยากาศที่เต่างอยนะครับ มันจะเป็นยังคึกคักมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าวันนี้ก็วันที่16แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้หวยก็ออกนะครับผม ไปกันเลยครับผม นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราถึงเต่างอยแล้วนะที่วงเวียนเต่างอยนะครับเดี๋ยวซูมไปเลยครับข้างหน้านี้ นะครับ เดี๋ยวจะขับรถไปอีกประมาณ 500-600 เมตรนะครับก็จะถึงเต่างอยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจับรถไปเลย นี่นะครับสัญลักษณ์ของเต่างอยนะ ด้านขวามือผมก็เป็นเต่างอยพัฒนศึกษานะครับเป็นโรงเรียนนะประจำอำเภอเขานะครับนี่นะเต่างอยวงเวียนเต่างอยนะครับผม ขึ้นไปทางนี้ก็คือไปถ้ำผาแด่นนะครับ ออกไปสกลนครนะครับไปทางนู้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปนี้ เราจะไปดูเต่างอยกันนะครับผมมันไม่ นะครับตอนนี้นะครับผมถึง พญาเต่างอยแล้วนะครับผมกำลังจะ เดินเข้าไปนะครับไปไหว้พญาเต่างอยแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆนะครับ นะรถผมจอดตรงนี้นะครับผมอันนี้คือ ทางเข้านะครับผมมากับวัยรุ่นพันด้วยนะครับวันนี้นะครับพันน้อยด้วยนะ นะครับจะเป็นทางเข้านะครับอย่าลืมนะครับจุดคัดกรอง ใส่หน้ากากด้วยนะครับก่อนเข้านะช่วงนี้โอไมครอนกำลังมา ค่อนข้างระบาดหนักเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะมาวัดอุณหภูมินะครับ กดเจลด้วย นะครับนี่คือจุดคัดกรองนะครับผม ครับ
เข้าเซเว่นก็วัดละเด้
โอเคไปเลย
มันบ่ได้
ไปเลยจ้ะพันไปเลย
อันได้ปะเอาน้ำผัก มาตาอันโคกสีนี่จ้ะ ใกล้ๆกัน ไม่ได้
นะครับตอนนี้เดินเข้ามาภายในบริเวณ พญาเต่างอยแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศนะ ครับมีสะพานแขวนด้วยนะครับผม สะพานแขวนด้วยนะครับฝั่งนู้นนะ ก็น่าจะเดินไปที่วัดได้นะครับมันจะมีวัด ที่อยู่ตรงกันข้ามกับ แม่น้ำนะครับนี่นะแม่น้ำ วันนี้ผมต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับพอดีว่าผมปริ้นประวัติแล้วนะครับแต่ว่าผมลืมเอามานะครับผม ก็เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งประวัติไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะเดี๋ยวเพื่อนลองอ่านดูแล้วกันนะครับผมมันจะมีประวัติอยู่นะครับ สังเกตว่าทุกคลิปของผมนะครับหลังๆผมจะลงประวัติด้วยนะครับเวลาผมไปเที่ยวที่ไหนนะครับผม วันนี้นะครับผมมาที่เต่างอยนะ พญาเต่างอยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศรอบๆนะครับของพญาเต่างอยนะ นะครับ โอ้ หมาตัวนี้ทำไมมันใส่กระดิ่ง ใหญ่เหลือเกินนะครับโอ้โห นะครับอันนี้คือบริเวณ ทางเข้ามา ที่พญาเต่างอยนะครับวันนี้คนก็ มาก็เยอะอยู่นะครับผมเยอะอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานบุญพญาเต่างอยนะครับสภาวัฒนธรรมอำเภอเต่างอยนะครับตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้นะครับเป็นพญานาคโอ้ นี่นะครับ พญานาคสวยงามนะครับผม อันนี้คือทางไปนมัสการองค์พระธาตุเต่างอยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป กราบพญาเต่างอยก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินไป นมัสการองค์พระธาตุเต่างอยนะครับโดยที่ไปทางนี้นะ
พี่น้อง ที่ เดินทางมาถึงแล้วนะครับในเช้าวันนี้นะครับ
นะครับ อันนี้ก็มีพญานาคนะครับ
พี่น้องมาที
สอง่
ท่านใดยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียน
ตัวนะครับสอง
ก็มาบูชาได้นะครับตามศรัทธา
นะครับ
ไม่ได้กำหนดไม่ได้ตั้งราคาตามศรัทธา
รู้สึกว่าน้ำมันจะแห้งแล้วนะครับผมที่เป็นแม่น้ำมานะครับ
นะครับพี่น้องบูชา ดอกไม้ธูปเทียนแล้ว
มันจะแห้งแล้วนะ
ถ้าผู้ใดมีความประสงค์ที่จะถวาย
ครับ
น้ำแดงแตงกวาผักบุ้งนะครับก็ขอเชิญได้นะครับขอเชิญได้ นะครับบูชาได้ชุดละ20 บาทนะครับหากผู้ใดต้องการที่จะร่วมบริจาคสร้างพระพุทธรูปก็เชิญครับขึ้นด้านบนเลยสวัสดีครับใส่รองเท้าขึ้นมาเลยเด้อพี่น้องไม่ต้องถอดรองเท้าสร้างพระพุทธรูป
นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไป เอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ขอพรพญาเต่างอยนะครับผม
เชิญได้นะครับตามศรัทธาเนาะ การสร้างพระพุทธรูป
นะครับช่วงนี้ก็
นั้นนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลกับชีวิต
คนก็น้อยๆนะครับเพราะว่าโอไมครอนนะครับกำลังระบาดหนักเลยนะครับผม
นะครับ โดยเฉพาะชื่อในนามของท่าน นะครับก็จะได้บรรจุไว้ที่ใต้ฐานพระพุทธรูป
นะครับก็มีทิวทัศน์บรรยากาศนะครับน้ำตรงคลองนี่ก็แห้งแล้วนะครับผม
เมื่อมีคนมากราบมาไหว้พระพุทธรูปก็เท่ากับว่า ได้กราบได้ไหว้ชื่อของท่านไปด้วยนะครับ
นะครับก็มีเต่างอยสาร
ก็เป็นสิริมงคลนะครับ
ตรงที่ถ่ายรูปนะครับมีเต่าด้วย <laughs> มีเต่าด้วยนะครับ มีพี่เต่าด้วย พี่เต่า นะครับ ลำน้ำพุงลำน้ำพุงนะครับที่อยู่ข้างหลังนี่นะที่เป็น แม่น้ำอยู่นี่นะครับรู้สึกมันจะแห้งแล้ว
ครับอนุโมทนาบุญกับคุณสมบูรณ์คุณรำพึง
นะครับ
สุรนาพเนาพร้อมครอบครัวมาจากบ้านเลขที่ 50 หมู่ที่ 2 บ้านหนองยาง
รู้สึกว่ามันจะแห้งแล้วนะ เมื่อก่อนนะครับผมอ่านประวัติคร่าวๆนะเมื่อก่อนมันจะมีเต่าค่อนข้างเยอะนะครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาร่วมบริจาค
อยู่ในแม่น้ำเนี่ยแหละนะครับแม่น้ำพุงเนี่ยแหละนะ ครับแต่นี้มันคงจะไม่มีแล้วมั้งนะครับผม
สร้างพระพุทธรูป 200 บาทสา
ก็เลย เป็นชื่อนะครับ
ธุ โดยบารมีพญาเต่างอยพระธาตุเต่างอยขอจงดลบันดาลประทานพรให้ครอบครัว
เต่างอยเขาก็เลยตั้งมาเป็นชื่อเต่างอยนะครับ เพราะว่าแถวนี้น่าจะมีเต่าเยอะนะครับผม
สุรนาพนาวจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน
โอ้เต่าเวนเจอร์ก็มีนะครับ เต่าอเวนเจอร์
ขวัญยืนขวัญยืนสาธุ
เดี๋ยวเราจะไปหาเต่างอยกันแล้ว
ขอบพระคุณดูได้นะลูกนะจับดูได้ครับจับดูได้เลยนะครับวัตถุมงคลรุ่นที่5นะครับรุ่นเสา5นะครับซึ่งทำพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 28 มีนาคม
ครับอยู่นู่นนะครับ นี่นะครับ เต่าพญาเต่างอยก็อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับ ผมมีน้ำตกด้วยนะครับ
2563นะครับ
บริเวณรอบๆก็มีร้านค้านะครับ
พี่น้อง ดูได้นะครับอยากดูได้
ร้านค้าทั่วไปนะครับผม
ถ้าจะมาขายหน้ารถยนต์
สองฝั่งเลยนะครับมีแผงลอตเตอรี่ด้วยนะ
เต่าครอบแก้วนะครับขอแนะนำเต่าครอบแก้วที่
นะครับ
มีสองราคา
เผื่อวันนี้ผมได้โชคได้ลาภกลับไปนะครับเดี๋ยวจะเสี่ยงโชคอยู่นะครับสักใบนะ
นะครับจะเอาราคาไหนก็ได้ เอาเป็นเหรียญก็ได้เต่าครอบแก้วก็ได้นะครับหรือท่านมีวัตถุประสงค์เอาไว้ร้านค้า
ครับ นะฝากเพื่อนๆนะครับ นะกดติดตามผมนะครับ
ไปขายของชำต่างๆเนาะ
กดติดตามด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะ
อันนี้ขายหน้ารถยนต์เนาะ ขายหน้ารถยนต์
อยากให้ผมไปถ่ายอะไรนะครับ อยากให้ผมไปถ่ายคลิปตรงไหนนะครับ ผม ถ้าผมมีโอกาสนะครับ ผมก็จะ ไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้ผมมาที่เต่างอยนะพญาเต่างอยนะครับ ที่อำเภอเต่างอยนะครับ ผม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายใกล้ๆดีกว่า นะเดินเข้ามาก็มี ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ชุดถวายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ผม ก็มีคนมาสักการะบูชานะครับ มาไหว้มาขอโชคขอลาภกันนะครับ ผม ช่วงนี้ผมมาแต่เช้านะ ก็ประมาณ8 โมงนะครับ ช่วงนี้ผมมานะครับ มันก็เลยแดดก็เลย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ผม นี่นะครับพญาเต่างอย นะครับพ.ศ. 2555นะครับอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวผมจะวนรอบๆนะครับโอ้นี่เขามาแก้บนกัน มีเต่างอยกันเยอะเลยนะครับ เต่าเล็กเต่าใหญ่นะครับ เต่าเงินเต่าทองนะครับ นะครับนี่คือคำบูชา
เชิญครับเชิญยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ
รูปพญาเต่างอยนะครับผม
พี่น้องไปฝั่งทาง ที่มีหลังคานะครับไปกราบไหว้ทางด้านที่มีหลังคาเนาะทางด้านนี้แดดร้อนนะครับไปทางโน้นดีกว่าเนาะจะได้มีสมาธิด้วยนะครับ หลังจากพี่น้อง หลายท่านหลายคนได้กราบได้ไหว้ขอพร พญาเต่างอยแล้วหากแม้ว่ามีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูป ปาง ลีลาประทานพร
คำบูชาพญาเต่านะครับ
สูง 19 เมตรนะครับก็ขอเชิญนะครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ทางด้านบนกองอำนวยการได้เลยนะครับ มาบริจาคได้ตามศรัทธาลูกเชิญค่ะเชิญครับ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมา
นะครับนี่คือความเชื่อนะครับ คือคนได้โชคได้ลาภไปแล้วนะครับเขากลับมาแก้บนนะครับผมก็มี นี่นะครับรูปเต่านะครับเป็น รูปปั้นเต่านะครับเต่าทองเต่าเงินเต่าทองนะครับ นี่นะครับนี่คือผมคิดว่าเขาน่าจะมาแก้บนนะเขาได้ โชคได้ลาภจากพญาเต่างอยไปแล้วนะครับเขาก็เลยมาแก้บนนะครับโดยการถวาย รูปปั้นเต่านะครับผมเต็มเลยนะครับบริเวณนี้เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เยอะเลยนะครับมีทั้งเต่าเล็กเต่าใหญ่นะครับ เต่าหลากหลายสีนะครับเต่า
ครับอนุโมทนาบุญกับนางสาวนริศรา
แบกเงินแบกถุงทองนะครับ
การอรุณพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องจากบ้านเลขที่
ครับ
84 หมู่ที่ 3 บ้านเหล่างิ้ว ตำบลสงเปลือยอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมบริจาคสร้างพระพุทธรูปจำนวน
นี่ครับผมไม่รู้ว่ามันมีเต่าจริงอยู่หรือเปล่านะครับผม
100 บาทสาธุด้วยบารมีพระยาเต่างอยพระธาตุเต่างอยปู่เพียปู่ทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลประทานพรให้ครอบครัวการอรุณจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ
ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินรอบอีกรอบหนึ่งนะครับผม
สุขสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนขวัญยืนสาธุเชิญนะครับปักที่ต้นตรงนั้นเลยครับ ครับ วันนี้พี่น้องมาจากนครราชสีมาจากกาฬสินธุ์นะครับก็ได้มาร่วมจิตร่วมใจในการทำบุญเชิญลูกเชิญเดินขึ้นมาเลยครับเดินขึ้นมาเลย
นี่ครับ
นั่งได้เลยครับเชิญค่ะ
นี่คือองค์พญาเต่างอยนะครับผม
มา นั่งเลยลูกไม่ต้องถอดรองเท้า นั่งตรงนี้เลยลูกจ๋านั่งกับคุณแม่เลย
เดี๋ยวผมจะ
เอา
ขึ้น
นักเรียนออนไลน์เนาะนี่เนาะ
ประวัติ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเพราะว่าผม
โอ้ย ไม่เป็นไร
เตรียมมาแล้วนะครับผมแต่ว่าผมลืมเอามานะครับผม
ก็ เล่นบ้าง เรียนบ้างเป็นธรรมดา นะครับไปเรียนในโรงเรียนก็ยังมีเวลาให้พักนะครับให้พักประจำชั่วโมงนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเรียนแบบอิสระลูกนะครับควบคุมตัวเองนะครับ เล่นเกมก็เล่นเป็นเวลาเรียนก็เรียนเป็นเวลานะครับจัดสรรเวลาให้ดี นะครับในการใช้ชีวิตประจำวันของเราก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าแต่เรียนเนาะ เรียนถ้าเราจัดสรรเวลาให้ดีก็ได้เหมือนกันนะครับ
นะครับ
เขาเรียกว่าปรับตามสถานการณ์นะครับตามสถานการณ์
เรามาขอโชคขอลาภกันได้นะครับผม
ในเมื่อมัน เป็นทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศเราเท่านั้นนะครับเป็นทุกประเทศนะครับทั่วโลกนะครับดังนั้น ก็ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ด้วย นะครับพี่น้องที่มากราบมาไหว้พญาเต่างอยก็ดี หรือไปที่แห่งใดก็ดีนะครับ จะต้องสวมหน้ากากอนามัยให้มิดชิดนะครับเข้าจุดคัดกรองล้างมือ
นะครับผมเดินลงมาบริเวณลำน้ำพุงนะครับผม น้ำมันก็แห้งหมดแล้วนะครับนี่น้ำมันก็แห้งหมดแล้วนะ มันไม่มีน้ำแล้วนะครับผม นี่นะครับสะพานแขวนก็อยู่นู่นนะครับผม นะอันนี้คือลำน้ำพุงนะครับ เมื่อก่อนเขาเล่ามานะครับว่าตรงนี้นะครับจะเต่าจะเยอะนะครับ
จับกันหน่อยลูกจับกัน
เต่าเยอะนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของ
นะครับจับไป แม่จับแล้วแต่แล้วลูกคือเรานั่นละ
ตั้งชื่ออำเภอเต่างอยนะครับผม
ตั้งใจเรียนนะลูกหลานเด้อ
เดี๋ยวประวัติเดี๋ยวผมทิ้งไว้อยู่ใต้
ตั้งใจเรียน
คอมเมนต์ละกันเนาะ
ควบคุมตัวเราเอง
นะครับผมว่าวันนี้ผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณครูก็คอยเบิ่ง
แต่ว่าผมลืมเอาขึ้นรถมาด้วยนะครับผมด้วยความที่รีบนะครับผม
เราต้องพักต่อ ครับ เล่นเกม
นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับข้ามไปฝั่งนู้นแล้วกันเนาะไปวัดพระธาตุเต่างอยฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นจะมีพระธาตุอยู่นะครับ
จากนั้นครับ เชิญพี่น้องที่ เดินทางมาถึงแล้ว ถ้าผู้ใดไม่ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
เป็นพระธาตุจำลองคล้ายๆกับพระธาตุพนมนะครับผม
ก็มาบูชาทางด้านนี้นะครับ
เดี๋ยวข้ามสะพานไปฝั่งนู้นดีกว่าครับโอเคครับผม
บูชาทางด้านนี้ได้เลย
นะครับอันนี้คือ
นะครับแต่ในส่วนของอำนวยการ
ไหว้พญาเต่างอยแล้วนะครับตอนขาออกมาก็จะมีร้านค้าอยู่
หรือว่าเข้าไปกราบไปไหว้พญาเต่างอยนั้น
สองฝั่งนะครับผมก็ให้เราเลือกซื้อ
แล้วแต่พี่น้องนะครับ จะมีความศรัทธา
เลือกหากันได้นะครับเป็นของฟงของฝากนะครับผม
บูชาดอกไม้ธูปเทียนก็ตามศรัทธา
นะครับ
นะครับบูชาน้ำแดงแตงกวา
ร้านค้ามันก็จะอยู่ แถว
ก็ตามแต่พี่น้องมีความประสงค์นะครับถ้าประสงค์ที่จะถวายน้ำแดงก็บูชาเอา
พญาเต่างอยนะครับผม นะครับ
นะครับ หรือว่าทางด้านบนนี้นะครับท่านผู้ใดมีความประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภา
นะครับ ลูกสาว
นะครับเจ้าภาพในการก่อสร้างพระพุทธรูป ต่อยอดพระป่าสามัคคี นะครับก็เชิญได้นะครับตามศรัทธา หรือว่ามีความประสงค์ที่จะบูชาวัตถุมงคล นะครับก็บูชาได้ค่ะนะครับก็ขอเชิญนะครับ
ไม่เอาเหรอลูกแอปเปิ้ล แบบธรรมดาธรรมดา
ไปนะครับเมื่อกี้ได้อะไรมาลูกไหนขอดูดิ
เขาเรียก
มันคืออะไรลูก
เขาเรียกอะไรนะ
มันคืออะไรพัน
กดธรรมดา
ฮะ
Pop It เหรอ
เล่นให้ดูหน่อยมันคืออะไร ครับ
Pop It เหรอก็พูดดิลูก เอาไว้เล่นกับเพื่อน ไม่เล่นให้ลุงหนุ่ม
เอาไปเลย นี่เล่นให้ดูก่อนอันนี้คือของเล่นได้มาจากเต่างอยนะ เดี๋ยวไปเล่นบนรถนะครับ <laughs> 69 บาทนะครับแค่นี้ ผมไม่รู้มันฝึกสมองยังไงนะ <laughs> เด็กชอบนะครับ นะครับอันนี้คือสองข้างทาง นะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปเป็น2คลิปนะครับที่ผมจะเดินข้ามไปวัดฝั่งนู้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ น่าจะเป็นพระธาตุเต่างอยหรือเปล่านะครับผม อันนี้สองฝั่งข้างทางนะครับที่เขาขายของที่ระลึกนะครับของชำร่วยเสื้อผ้านะครับ
ไม่กวาด
นะ
นี่ไงน้องตัก อ๋อชอบร้านแรกเหรอ
เด็กๆน่าจะชอบนะครับของที่ระ ลึกนะครับของกินของใช้เสื้อผ้านะครับ
เรียกอะไรนะพัน เป็นยังไง อ๋อกระบองเพชรเหรอ
ตอนนี้ผมเดินออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป พระธาตุเต่างอยกันที่มันอยู่ตรงข้ามนะ เราจะเดินข้ามสะพานไป หรือจะขี่รถไปนะครับไปได้ทั้งสองทางนะ
อ่ะแบบไหนพัน
เป็นเหรอจ้าถามได้อยากได้แบบไหน
ทำไมคนไปเจอเลย
กุญแจได้แบบไหน
นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ ให้โชคให้ลาภนะครับเป็นต้นตะเคียนนะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณพญาเต่างอยนะครับสังเกตจากชุดที่ ชุดไทยนะครับที่ คนมาขอโชคขอลาภแล้วเขาได้โชคได้ลาภไปนะครับผมแล้วเขาก็จะมาแก้บน โดยการซื้อชุดไทยให้นะครับผม นะครับก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะ เดี๋ยว ผมยังไม่ชัวร์นะครับว่า เป็นอะไรยังไงนะครับประวัติ นะครับ นี่นะครับผม จะมีแม่สำเภาแม่ดวงแขนะครับแม่แพรทองนะครับผม ครับสังเกตได้นะครับจากชุดไทยนะครับ มีต้นตะเคียนด้วยนะครับต้นตะเคียนต้นอะไรหรือเปล่า นะครับ มีคนขอโชคขอลาภด้วยนะครับผม นี่นะครับ เห็นโชคเห็นลาภกันหรือเปล่าเพื่อนๆ เขาน่าจะให้โชคให้ลาภเยอะอยู่นะครับนี่ ครับสังเกตจากชุดที่เขามาถวายนะครับ บริเวณนี้นะครับอยู่ข้างหลังพญาเต่างอยนะครับผมเป็นไม้ ผมไม่ชัวร์เป็นไม้อะไรนะไม่รู้เป็นไม้ตะเคียนหรือเปล่านะครับ เขาก็มาขอโชคขอลาภกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับบางคนเขาได้โชคได้ลาภนะครับเขาก็มาแก้บนนะครับซื้อชุดไทยมาแก้บนนะครับผม มีเต่าด้วยมีเต่า
ท่านเคยเห็นบ่เต่า
อ้าวเจอตัวจริงแล้วนะครับนี่คือเต่างอยนะครับนี่คือเต่านะ เต่า
เต่าอยู่แต่ในน้ำจอ ดูน้ำดำ
นี่คือเต่านะครับ
อันนั้นสะพานที่เต่าข้าม
มีสะพานด้วย นี่คือศาลเจ้าปู่ตากุดนาแซงนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น เต่าก็จะมีเยอะนะครับเขาเลี้ยงเต่าไว้เต็มเลยนะครับ ศาลเจ้าปู่กุดนาแซงนะครับ
แล้วมาดูเต่าของจริงหน่อยนะมาดูดิ
นี่นะครับเต่า เห็นแต่กระดองนะครับ อันนี้คือเต่าของจริงนะครับนี่ นะครับ เต่าของจริง ตากแดดอยู่ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมพาเพื่อนมาเที่ยวที่ พญาเต่างอยนะครับ ที่อำเภอเต่างอยนะครับ นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ มาขอโชคขอลาภเฉยๆนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุเต่างอยแล้วกันนะครับมันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปเป็น2คลิปนะครับ ผมเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคครับผม